สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นี่สิได้ข้ามไปลาวหาแม่เฒ่า ไปยามแม่เฒ่าอยู่นี่ นี่อยู่ด่าน กำลังเอารถเข้ามาตรวจพุ้นน่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งทางหน้า พุ้นน่ะ เบิ่งของ อู้ย พี่น้องไทยสุรินทร์เอามาฝาก ให้ไปทางลาว เอาไปบริจาคเสื้อผ้าหน้าแพร หลายมื้อนี้ว่างเลย บ่ค่อยมีรถปานใด มีรถลาวเข้ามาอยู่นี่ นี่สองสามคันบ่ กำลังสิออกไป กำลังเตรียมอันนี้อยู่ แจ้งเอกสารพี่น้อง พุ้น แม่บ้านก็ได้ แจ้งเลยเทิงรถเทิงอันนี้ เดี๋ยวอันแล้ว เดี๋ยวสิไปขึ้นสะพาน รอเอกสารอยู่พี่น้อง พุ้น เบิ่งทางหลังพุ้น มีแต่เสื้อผ้าหน้าแพร พี่น้องไทยสุรินทร์ฝากไปบริจาคทางลาว ไปยามแม่เฒ่าอยู่พุ้นละ บ้านหนองบัว เมืองปากกระดิ่ง แขวงบริคำไซ โอ้ แม่บ้านมาละ กำลังสิข้ามสะพาน เอาครับ นี่ แล้วมาที่นี่ กำลังสิข้าม กำลังสิขึ้นสะพานเลย สะพานเขา สะพานเขางามเลย นี่ก็จักโมงละ บ่าย โอ้ บ่ายแก่แล้วเจ้าเนี่ย อ้าว เข้าช่องใดเนาะนี่ ช่องรถส่วนบุคคล ชี้เสียเงินบ่เนี่ย 2 บาท 50 รถส่วนบุคคล ว้า จัก อุ้ย
มีอยู่ 40 บาท
ไหน ไหน เขาเสียบอกหรือจังไหน ไป หัวหน้า โอเค เอ้า
เดี๋ยวก็ออกใบอยู่
ตั้งแต่เต้นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเลยหน้ารถ ครับ อ้าว ขึ้นสะพานพี่น้อง ขึ้นสะพาน
ที่มีแบงค์ร้อย แบงค์ร้อยให้แม่อีกจักสอง
มิตรภาพ ไทยลาว
103 ฮะ
แห่งที่ 3
มีแบงค์ 20
เออ 20 ทั้งหมดบ่
เอา
แบงค์ 500
เตรียม
เออ คันซั่นก็
ไปจ่ายค่าเหยียบดินเพิ่น
เอาแบงค์ 20 มานะ
พูดเบิ่ง
40 บาท
โอ้ สะพานมันงามเลย เป็นสะพานที่งามที่สุดก็ว่าได้ ของไทยเดี๋ยวนี้ที่ข้ามไปลาว แม่น้ำโขง พู้นข้างหลังพุ้นเหลียวเห็นภูเขาข้ามไปเวียดนาม โอเค
เนาะ อยู่ไส
มาเบิ่ง ข้ามไปแล้วสิยามใดสิฮอดบ้าน เห็นแต่ว่าทางเฮ็ดใหม่ดีแล้วเดี๋ยวนี้ว่าซั่น สิเป็นจั่งใด โอ้งาม สีสดใส โอ้แม่น้ำโขง ขึ้นลดลงหลายเสียแม่นบ่ มึงพี่น้อง เป็นคุณ
มันแข็งแรง
มึง แม่น้ำของ ลาวว่า แต่ทางไทยเอิ้นแม่น้ำโขงโอ้เกาะกลางแม่น้ำโพแล้วตัวนั้น นี่ ทางพี่ เอา ไปที่ฮอดดินลาวล่ะ จะได้ลงไป จับอีกเพิ่นสิว่าจะได้อีก เข้าประเทศเพิ่น รถเอ้า รถที่ยังคือยังได้ขนปูนกลับมา ปกติเขาไม่จะขนไป
น้ำเขาปูน
เฮ้ ไทยจะได้จังสิช่างเอาปูนเหล้าเขามา แม่นบ่
เอกสารบ่ครบ บ่หน้ารถบริษัทมันเขาบ่ให้ยาก
โอ้ มาแล้ว มากันจะได้เปลี่ยนเลนเลยที่ประเทศนี้ แล่นมาทางหนึ่ง ลงมานี่เขาก็ให้ไป แล่นอีกทางหนึ่งแล้ว โอเค เข้าพื้นที่ สปป.ลาว ยินดีต้อนรับ
บ่อนอันนี้มันบ่ให้ถ่ายเด้อลาวบ่อนมันเฮ็ดงาน
โอเคโอเคเดี๋ยวไปจับเอกสารกันพี่น้อง